เจริญพรสาธุชนทุกท่าน วันนี้หลวงพี่พงศ์ก็มาพบกับผู้ที่เข้ามารับชม ธรรมะกึ่งพุทธกาลเป็นธรรมะใหม่ เหมาะสมกับทุกเพศทุกวัยที่สนใจอยากรู้ในธรรม ธรรมะในหมวดหัวข้อ พุทธธรรมกฎแห่งกรรมนี้จะพูดถึง หมวดหัวข้อธรรมที่ว่า เป็นหมวดหัวข้อธรรมในตอนที่101การเป็นนักบวชที่ไม่ขาดทุนเป็นอย่างไร เนื้อหาสาระของการรีวิวคลิปธรรมะนี้ มันเป็นการเตือนตนให้กับตนก็คือให้กับหลวงพี่และนักบวชทุกท่านที่เข้ามาบวชในพระพุทธศาสนาว่าจะเป็น พระผู้ที่สามารถได้ประโยชน์ได้คุณค่าและเวลาในช่วงของการเข้ามาบวชช่วงนี้ก็เป็นช่วงเข้าพรรษา หลวงพี่ก็ได้มีโอกาสเข้ามาบวชก็เลยสนใจศึกษาสาระ ธรรมในข้อนี้เผื่อคนที่เข้ามาบวชจะได้เป็นแนวทาง ปฏิบัติเรียนรู้เข้าใจจะได้ไม่ขาดทุน ฉะนั้นเราต้องเข้าใจก่อนการบวชก็คือการที่เราเนี่ย ได้ละทางโลกเข้ามาศึกษาทางธรรมให้เกิดความเข้าใจอย่างแจ่มแจ้งว่าพระพุทธเจ้า สอนอะไร เราจะได้ธรรมะนั้นไปใช้กับชีวิตประจำวันของเราอย่างไร และเมื่อเราเป็นสงฆ์เป็นพระสงฆ์เราควรจะปฏิบัติกิจของสงฆ์ไม่ควรไปใช้ชีวิต คิดถึงช่วงของการเป็นฆราวาสหรือเราควรจะหัน หลังให้กับทางโลกเข้าสู่ทางธรรมด้วยการเข้าใจบทบาท ถึงเวลาเราปฏิบัติในทาง นักบวช ในการสวดมนต์ในการ ทำความเพียรฝึกฝนสมาธิ ฟังธรรมให้เกิดปัญญาอันนี้แหละจะเป็นหนทางที่เราขัดเกลาตัวเองถ้าหากเราบวชและเราไม่ทำกิจของสงฆ์ก็เท่ากับว่าเราอาศัยบุญกุศลความดีของชาวบ้านที่ใส่บาตรให้เราเป็นปัจจัยอาศัยเลี้ยงชีพอาศัยอยู่อาศัยปฏิบัติแต่ถ้าเราสูญเสียโอกาสก็เท่ากับเราเป็นผู้ขาดทุนในความเป็นนักบวชสารธรรมนำทางนี้จะก่อเกิดผลดีก็คือการที่เราเรียนรู้ไม่เพียงแต่จดจำโดย จำได้หมายรู้แต่เราควรจะนำมาปฏิบัติให้เกิดความดีให้เกิดผลในตน เอวังก็มีแต่ประการฉนี้เถิดสาธุ